เมนูจอผักกาดค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ รสชาติหอมนัว มีกลิ่นของเต้าเจี้ยว มีความเปรี้ยวของมะเขือเทศนะคะ เป็นจอผักกาด ผักกาดนี่ก็จะเป็น กวางตุ้งดอกค่ะ ภาษากลางก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ เรานี้เราจะตุ๋นกับกระดูกหมูค่ะ รสชาติหอมกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ใส่ปลาร้านิดนึงค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ตุ๋นกระดูกหมูให้เปื่อยนุ่มดี แล้วเราก็ใส่ทุกอย่างลงไป เครื่องตำก็ไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันค่ะ
เราก็เริ่มจากการตั้งน้ำนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กระดูกหมูที่ล้างทำความสะอาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะตุ๋นกระดูกหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดือดมีฟองแล้วเราก็ช้อนฟองออกค่ะ เดือดเราคอยช้อนฟองออกนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ใส่เกลือลงไปในน้ำซุป สัก1ช้อน กะดูค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำน้อยเราค่อยเติมน้ำทีหลังได้ค่ะ แล้วน้ำซุปเขาก็จะใสขึ้นนะคะ ระหว่างรอน้ำซุปต้มกระดูกหมูเรามาตำเครื่องกันนะคะ เครื่องตำเราก็จะมีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีกะปิค่ะ นี่ก็ใส่กะปิ สักช้อนหนึ่งนะคะ หอมแดงจะเยอะกว่านะคะ หอมแดงจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ละเอียดได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราเตรียมทำผักล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ เราเติมน้ำไปแล้วนะคะ ตุ๋นกระดูกหมูแล้วมันแห้งค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปหน่อย กระดูกหมูน่าจะเปื่อยประมาณนึงแล้วเราก็ นำเครื่องที่เราตำไว้ค่ะ มาใส่ลงไป พอน้ำแกงเดือดอีกทีเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักเนี่ยเห็นเยอะๆแบบนี้นะคะ เขาจะยุบเหลือไม่เยอะมากหรอกค่ะ ผักอันนี้เราต้องใช้เวลา ตุ๋นเขานิดนึงนะคะ เราปิดฝาให้รอผักยุบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เราจะปรุงด้วยเต้าเจี้ยวก่อนนะคะ เต้าเจี้ยวลงไปก่อน แล้วก็เราจะใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ แต่เราจะใส่ไปเป็นฝักๆแบบนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดเราชิมรสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวเราก็เอาออกง่ายดีค่ะหรือถ้าใครจะใส่เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้เลยนะคะ ก็ ปรุงผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเดี๋ยวเราชิมกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราให้เดือดดีแล้วก็ชิมค่ะ เดี๋ยวเราปรุงใส่น้ำปลาร้าเพิ่มนิดนึงนะคะ รสชาติเขาก็จะนัวๆแต่ถ้าใครมีถั่วเน่าก็สามารถใส่ถั่วเน่าแทนเต้าเจี้ยวได้เหมือนกันนะคะ จอผักกาดนี่ได้ทำได้ง่ายๆนะคะไม่ต้องแบบฟิกอะไรมาก ใครมีปลาร้าแบบเป็นตัวๆตอนๆนั้นนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะแต่เราเอาสะดวกเราเอาปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ มะเขือเทศ รอบนี้เราจะใส่มะเขือเทศด้วยค่ะเพิ่มสีสันแล้วก็มีความเปรี้ยวมะเขือเทศ เมนูนี้ต้องตุ๋นนิดนึงนะคะผักเขาจะได้นิ่มเข้าเนื้อดีค่ะเดี๋ยวเรามาชิม รสชาติเบื้องต้นกันก่อน ความเปรี้ยวยังไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราเติมผงอร่อยชัวร์ไปอีกนิดนึง หม้อใหญ่ค่ะนี่หม้อเบอร์26เลย เราต้องใช้เวลาในการตุ๋นความหวานของผักก็จะออกมานะคะ เท่านี้ถ้าชิมรสชาติแล้วถูกใจก็สามารถปิดไฟได้เลยนะคะเพราะว่าเวลาเราจะกินเราก็ต้องอุ่นไปอีกค่ะ รสชาติได้แล้วนะคะความเปรี้ยวถ้าถูกใจก็ สามารถเอามะขามเปียกที่เราใส่ไว้เอาขึ้นได้เลยค่ะแต่ว่าของหม้อนี้สามารถที่จะเอาไว้ต่อได้นะคะเดี๋ยวพอเราตักเราก็ตักปิดไฟไม่เป็นไรค่ะเท่านี้ค่ะ ปิดไฟได้เลย